อาหารทะเลที่มีชีวิต ความสดที่สุดก็คือขึ้นจากบ่อลงเตาได้เลย ไม่มีสดกว่านี้แล้ว ผมชื่อแพนนะครับ เป็นเจ้าของร้าน PP ฟาร์ม ซีฟู้ดแห่งนี้นะครับผม ที่ร้านจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่ขายอาหารทะเลเป็นๆเป็นหลักครับ เราจะใช้วัตถุดิบจากทะเลส่งตรงมาแบบเป็นๆครับ มาพักเลี้ยงไว้ที่หน้าร้านจำหน่ายให้ลูกค้าแบบว่าปรุงสดตักกันแบบตัวต่อตัวเลยครับ พอเป็นวัตถุดิบเป็นๆก็ขึ้นอยู่ว่าทางสายเรือเราได้อะไรขึ้นมาพิเศษ แล้วแต่วันขึ้นมาครับ อย่างเช่นตัวแรกคือหอยมะระเขาเรียกว่าหอยสังมะระครับ ตัวนี้จะเป็นหอยที่ทานซาชิมิอร่อยมาก ต้องลองนะครับ แล้วก็เราจะมีบ่อเยอะๆเลย ก็จะมีหอยหวานเป็นๆครับ แล้วก็จะเป็นปลาเก๋าเป็นๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้งครับ กุ้งกล้ามกรามเป็นๆเลยครับ แล้วก็จะข้างหน้าบ่อข้างหน้าก็จะเป็นปลา ก็คือเราได้มีโอกาสคลุกคลีจากความรู้ทางด้านนี้ตั้งแต่เด็กเราช่วยงานคุณพ่อ อย่างนี้ต้องทำยังไงดูของสดเป็นยังไง อาหารทะเลที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าควรจะเป็นยังไง คนขายแล้วจะตอบได้ว่าอันนี้สดอันนี้ไม่สด อาหารทะเลเป็นเราต้องเข้าใจแล้วว่าความสดความหวานความเด้งของเนื้อก็จะมีมากกว่าที่เสียชีวิตไปแล้วต่อให้ไม่นานก็เถอะ คือเราจะมีสายเรือของตัวเองเกือบทั่วประเทศอย่างเช่นระนอง ชุมพร สุราษฎร์ ปรานบุรีประมาณนี้ครับ อย่างปูม้าก็มาจากระนองครับ หอยนางรมต้องสุราษฎร์เนาะ ชุมพรก็จะมีพวกเนื้อปูที่เราแกะคัดมาต่างหาก พอเราคลุกคลีกับวัตถุดิบมากขึ้น เราก็อยากให้ลูกค้าได้ทดลองอะไรใหม่ๆ ก็คือปลาไทย เรารู้สึกว่าปลานี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ เราก็เลยอยากให้ลูกค้าได้ลองครับ สำหรับร้านเราที่ลูกค้ามาเลยต้องมีเป็นปูม้านึ่ง พวกกุ้งเผาพวกนี้ครับ ปลานี่ก็จะมีปลากระพงปลาบูปลาเก๋าแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับปูผงกะหรี่ก็คือเราจะผัดแบบทั้งผงกะหรี่ทั้งไข่ที่เราผัดเข้าไปจะนิ่มๆนวลๆรสชาติจะกลมกล่อมหม้อไฟพีคือซุปสูตรพิเศษของเรานะครับแล้วก็รวมวัตถุดิบจากทะเล อัดลงไปในจานเดียวแล้วจะเป็นซุปที่ออกรสชาติเปรี้ยวนิดหนึ่งครับเพราะว่าอาหารทะเลควรจะกินกับอะไรที่มีรสจัดเพื่อให้แบบชูวัตถุดิบแล้วเนาะหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเราจะเป็นมะนาวแท้แล้วก็ทำกันใหม่วันต่อวันก็คือจะมีรสชาติจัดจ้านนิดนึงครับ เราพยายามขายสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเพราะเราสัมผัสเองตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าทำไมอาหารทะเลทุกวันนี้ไม่ได้ขายแบบเป็นๆเราก็รู้สึกว่าเราทำได้นี่เราก็มาทำให้ลูกค้าดูว่าเอ้ยเราทำเป็นๆนะส่งให้เขาแบบเป็นๆนะอาหารทะเลดีๆไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคอนเซปต์ร้านตั้งแต่แรกแล้วคือสดอร่อยถูกใครอยากทานอาหารทะเลเป็นๆเชิญ PP ฟาร์มซีฟู้ดได้เลยครับ